ถ้าคุณเป็นคนที่กำลังมองหา job application tracking คุณดูคลิปนี้ได้เลย แต่ถ้าขี้เกียจดูไปโหลดได้ แต่ใช้ให้เป็นนะ ถ้าไม่ดูอะนะครับ โดยที่ job application นะครับ เป็นอย่างนี้ครับ คุณสมัครงานไปมหาศาลเลยครับ แล้วก็เป็นตำแหน่งมหาศาลเหมือนกันครับ ก็เป็น category มหาศาลเหมือนกันครับ แล้วก็เป็นคนที่ HR แล้วกัน HR ก็เป็น list ของ HR ไว้เผื่อติดต่อนะครับ แล้วก็เป็น status ของการสมัครของคุณ ไม่ว่าจะเป็น apply การ offer นะครับassignment ต่างๆ อะไรเงี้ย เออ มันก็จะอยู่ในนี้ แล้วก็ date due date ว่าสมมุติได้ offer มาแล้วเราต้องตอบรับภายในวันที่เท่าไหร่ หรือว่าการที่เป็น assignment มาต้องทำให้เสร็จวันที่เท่าไหร่ due date ในการส่งคือวันไหนนะครับ คุณก็สามารถดูได้ตรงนี้เหมือนกันนะครับ แล้วมันจะออกมาเป็น calendar view แบบนี้ครับ เอ๊เป็นไง job ไหนเหลือเหลืออะไรติดอะไรยังไงนะครับ ก็เป็นประมาณนี้ได้ แล้วคุณก็สามารถมาดูสรุปได้ว่า เออ apply ไปกี่งานนะครับ แล้วก็ HR screening อ่ะคุยมากี่คนได้ offer ทั้งหมดเท่าไหร่อะไรเงี้ย คนหายไป ghost เราไปกี่คน assignment เป็นเท่าไหร่ ดูได้หมดนะครับ วันนี้มาสอนทำกัน ส่วนใครอดใจรอไม่ได้ไปดาวน์โหลดที่Gumroad ได้เหมือนเดิมข้างล่างนะครับ โดยขั้นตอนแรกนะครับ ให้ทุกคนสร้างออกมาก่อน 2 ตารางครับ 2 ตารางก็คือตารางนี้ตาราง status เนาะ แล้วก็ตาราง job application นะครับ แล้ววิธีการก็คืออ่ะคุณสร้างตามผมเลย คุณสร้างมันจะมีคอลัมน์ให้อยู่แล้ว คุณก็เปลี่ยนชื่อไปเนาะ แล้วก็อันนี้เป็น text นะครับ เป็น text เป็นข้อความนะเป็น text ตัวนี้นะครับ ตัวต่อมาเป็น category นะครับผมว่าเป็น job ประเภทไหน เช่นนะครับ job full time job contract job internship part time เป็นต้นนะครับ ต่อมาเป็น text เหมือนเดิมครับว่าเป็นคนที่เราต้อง contact คือใครนะครับ HR ชื่ออะไรใช่ไหม แล้วก็อันต่อไปเนี่ยเป็น date ครับว่าเออสมมุติมันมี assignment มาให้เราทำระหว่างที่เราสมัครงานเนี่ยคำถามคืองานนั้นอะ due date ส่งเมื่อไหร่ หรือเราได้ offer มาแล้วเนี่ย offer นั้นอะหมดอายุเมื่อไหร่ เราต้องตอบรับภายในวันไหน ก็สามารถใส่ในเดทได้ มันจะสามารถทำให้เราไปทำใน view timeline เพิ่มเติมได้นะครับ อ่ะแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาทำนะ สุดท้ายให้คุณเอา last edit time มาด้วยครับ คุณได้รู้ว่าเออ อันเนี้ย last update เมื่อไหร่นะครับ มันมีให้อยู่แล้ว ลองกดที่ type แล้วพิมพ์ว่า last edit time นะ มันมีให้อยู่แล้ว ไป โอเค ถ้าคุณทำตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ ผมขอตัวนะครับ ไปเอาข้อมูลที่ผม mock ไว้นะครับ ข้อมูลที่ผม mock ไว้อยู่นี่อ่ะบริษัทที่ยื่น ตำแหน่งที่ยื่นนะครับผม แล้วก็ประเภทงานที่ยื่นนะครับ อ่ะ มาครับ เรียบร้อยนะครับผม เราได้ทุกอย่างที่เราต้องการแล้วถูกไหมครับ ทีนี้เนี่ยต่อไปเนี่ยสิ่งที่คุณต้องทำนะครับคือคุณไปต่อที่นี่ครับ คุณไปต่อที่ status ครับ คุณมี status อยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็น apply งานนะครับ HR screening นะครับ ก็คือ HR โทรมาหาคุณแล้วก็บอกว่าเอออยากสัมไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ reject นะครับเป็นการแบบปฏิเสธไปแล้วทั้งเราและทั้งเขาเนาะ ghost เนี่ยคือการที่HR หายไปเลย ก็คือ HR ไม่ตอบกลับอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ต่อมาเป็น assignment ครับ assignment คือเวลาเรามีงาน เวลาเราต้องทำเคสส่งอย่างเงี้ยครับ ในบางสายงานอย่างการทำเคสเขาก็จะให้เวลากลับมาทำเนาะ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยเป็น interview ไม่ใช่สุดท้ายสิ interview นะครับ แล้วก็ offer นะครับ ทีนี้บางคนถามว่าใส่โลโก้ยังไงนะครับ ผมเลยเว้นไว้อันหนึ่งลองกดที่ Open ครับ แล้วให้คุณไป hover เหนือตรงนี้ครับ มันจะมี add icon เนาะ apply เนี่ยใช้รูปอะไรดี ใช้รูปเมลดีกว่านะครับ ใช้รูปเมลลงไปใน box เรียบร้อยนะครับ ทีนี้เห็นหรือยังว่าตอนนี้status ของเราอยู่นี่ใช่ไหม แล้วก็แอปพลิเคชันเราอยู่นี่คำถามคือทำไมเราไม่ add status ลงไปเลยนะครับ เพราะการ add status แบบนี้ลงไปนะครับ มันจะไม่สามารถ reflect ตรงนี้ได้ มันจะไม่สามารถเอาไปโชว์ได้ว่า ตอนนี้เรามีอันที่สมัครไปแล้วเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมลองลบทิ้งเนาะ เราจะใช้เพื่อนเก่าเพื่อนแก่ของเราครับ ลองกดตรงนี้ครับ แล้วพิมพ์คำว่า relation นะครับ ให้เราไปลิงก์กับแอปพลิเคชันคือ table ข้างล่างเนาะแอปไอตัวข้างบนเนี่ยมันคือ table ของ status ใช่ไหมเราเชื่อมกับแอปพลิเคชัน แล้วให้เขียนว่า show on application ด้วยครับ แล้วกด add relation ครับ ทีนี้มันก็จะมี status เข้ามาแล้ว ถูกไหมครับ พอมี status เข้ามาแล้วเนี่ย ให้คุณแบบว่าลองนะครับ ลองกด status ดู กดมาเป็น โอ้ยช้ามาก apply มาพอใส่เสร็จครบหมดแล้วเนี่ย คุณเห็นไหมว่าเกิดอะไรขึ้น มันจะไปอยู่ด้านบนของแอปพลิเคชันนะ ให้คุณลองดึงออกมา คุณก็ได้เห็นแล้วว่าแบบเออ มีงานไหนได้หรือไม่ได้นะครับ HR screening ถึงไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าพอมันเป็นอย่างเงี้ย ถ้ามันเยอะกว่านี้มันจะดูยากนะครับ ให้คุณกดบวกครับ แล้วพิมพ์คำว่า roll up นะครับ พิมพ์ว่า roll up roll up เสร็จปุ๊บให้คุณเลือก relation ไปที่ application ครับ ทีนี้ให้คุณ calculate เป็น count value ครับ ทีนี้มันจะได้บอกว่าคุณเนี่ยยื่นอะไรไปเท่าไหร่แล้ว total นะครับ total คุณยื่นอะไรไปเท่าไหร่แล้วนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าคุณ apply งานไปกี่อัน แล้วแต่ละอันเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับที่ status ของมันเนาะ อ่ะ ต่อมาจบแล้วนะ อันนี้เท่าที่ทำให้ดูคือจบแล้วนะ แต่ว่าต่อมาคือคุณลองใส่เดทดูก็ได้ มันก็เป็นอะไรที่คุณใส่ได้เนาะ อ่ะ โทษทีครับ เดี๋ยวผมขอไปก๊อปอันนี้มา ก๊อปมาเสร็จปุ๊บ แปะเดทแม่งเลย มาครับ ทีนี้ไทม์ไลน์คุณก็จะเริ่มเห็นแล้วว่า อุ้ย ชิบหายแล้ว ทุกอันดูกระจัดกระจายกันไปหมดเลยเนาะ ให้คุณกดที่ 3 จุดครับ แล้วเขียนคำว่า property เห็นไหมนะครับ แล้วคุณเปิดเลย เอาเป็น category เอาเป็นอะไรดีนะ เอาเป็น role เป็น category แล้วกันนะครับ แล้วก็เป็น status นะครับ ทีนี้พอมันเป็นอย่างนี้เสร็จปุ๊บเนี่ย มันไม่ค่อยเรียงกันใช่ไหม ให้คุณกดตรงนี้ครับ เดี๋ยวนี้มันทำมาดีเนาะ sort by date ครับ เรียบร้อยนะ เป็นไง หรือไม่ชอบมันดูยาก งั้นกด 3 จุดครับ กด layout ครับ แล้วกด calendar ครับ ทุกอย่างจะมาเป็น calendar view ได้เหมือนกันนะครับ คุณก็ไปใส่จุด 3 จุด กด show แล้วก็ show category show เอาอะไรดีอะ role ก็ได้นะ เอา role ขึ้นข้างบนนะครับ status นะครับ โอเคไหมทีนี้คุณก็จะได้ Job Application Tracking เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วขี้เกียจทำเอง <laughs> ก็เชิญข้างล่างเหมือนเดิมนะครับ โหลดได้ที่Gumroad นะครับผม ใครที่กำลังหางานอยู่ผมขอให้คุณหางานได้ไวๆเนาะไม่ต้องสมัครเยอะแยะขนาดนั้นก็ได้งานดีๆ ที่เงินดี หัวหน้าดีสุขภาพดีมีเวลาทำทุกอย่างได้นะครับ สาธุ 99 บ๊ายบาย ขอ spoil ไว้หน่อยละกัน ตอนนี้เรากำลังทำคลิปเกี่ยวกับ personal finance อยู่เป็นเรื่องที่เราอยากจะพูดมากๆ ก็คือเรื่องของการเงินส่วนบุคคล ถ้าใครสนใจเรื่องพวกนี้เนี่ย เอาแบบ practical ใช้ได้จริงอะ่ะ ก็กดติดตามเราไว้ได้ แล้วเดี๋ยวเจอกัน